บทที่ยี่สิบเจ็ดสระอือ มออือ มือ มออือ มือ ถออือ ถือ ชออือ ชื่อ ไม้เอก ชื่อ ดออือ ดือ ไม้โท ดื้อ ซออือ ซือ ไม้โท ซื้อ มออือ มือ ไม้โท มื้อ สออะ สะ ดออือ ดือ สะดือ กรออะ กระ บออือ บือ กระบือ กออีงอ กิ้งไม้โท กิ้ง กออือ กือ กิ้งกือ หอนออะงอ หนัง สออือ สือ หนังสือ ยออือนอ ยืน ยออือนอ ยืน ปออือนอ ปืน ยออือ ดอ ยืด ดออือ มอ ไม้เอก ดื่ม กอแองอแกง จออือดอจืด แกงจืด กอรออางอกลาง คออือนอคืน กลางคืน